kenyaku ประเทศไทยคว้ารางวัล SME ดีเด่นในงานมอบรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์จะพาคุณผู้ชมมากันที่งานมอบรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 กันค่ะ ภายในงานมีเหล่าบรรดานักธุรกิจ CEO บริษัทองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมในงานอันทรงเกียรตินี้ค่ะ และอีกหนึ่งบริษัทในกลุ่มธุรกิจยาและอาหารเสริมที่ได้รับมอบรางวัล SME ดีเด่น ได้แก่บริษัท kenyaku ประเทศไทยจำกัดนำโดยนายพีรภพ หาญไกรพงศ์ประธานกรรมการบริษัท kenyaku ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้รับมอบรางวัล โดยได้รับเกียรติจากนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้มอบรางวัลสำหรับบริษัท kenyaku ประเทศไทยจำกัดยังคงเดินหน้าในการมุ่งมั่นพัฒนาที่จะรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ยาและอาหารเสริมที่ดีที่สุดเพื่อผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่องกันค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์ต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัลแห่งความสำเร็จในครั้งนี้ เราไปฟังผู้บริหารของ kenyaku พูดถึงรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ผมพีรภพ หาญไกรพงศ์นะครับประธานกรรมการบริษัท kenyaku ประเทศไทยครับผมวันนี้เรามารับรางวัล SME Award นะครับครั้งที่ 15แต่วันนี้ได้รับรางวัลเป็นรางวัล SME ดีเด่นนะครับในสาขาของกลุ่มยาและอาหารเสริมครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเข้าร่วมงานSME Award ครั้งที่ 15 ในวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับภาคภูมิใจกับบริษัทจริงๆครับที่ได้ก้าวมาสู่การรับรางวัลในครั้งนี้ครับถ้าจะให้พูดถึงคำถามนี้นะครับมาตรฐานและก็ความยั่งยืนของมาตรฐานของเราเนี่ยมันเป็นตัวบอกถึง การพัฒนาการมีมาตรฐาน การทำทุกอย่างให้ตรงตามเป้าหมายเนี่ยมันจะนำไปสู่การประสบความสำเร็จในการกลุ่มอาหารและยาในกลุ่มนี้นะครับบริษัทของเรานะครับก็เป็นบริษัทรับผลิตยาแผนปัจจุบันแล้วก็อาหารเสริมนะครับก็บริษัทที่ก่อตั้งมา 40 ปีนะครับมาก็มุ่งเน้นในส่วนของผลิตอาหารเสริมที่มีนวัตกรรมต่างๆมากมายครับถ้าพูดถึงจุดเด่นของบริษัทนะครับเราก็จะมุ่งเน้นถึงศักยภาพของลูกค้าเป็นหลักนะครับว่าลูกค้าต้องการที่จะมุ่งเป้าไปสู่เป้าหมายไหนนะครับแล้วก็มุ่งเน้นที่จะพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับถ้าเทรนในช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับผู้ลูกค้าที่เข้ามาหาผลิตภัณฑ์ที่จะไปขายนะครับหรือมีอยากมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยจะมุ่งเน้นไปถึงคุณภาพของสินค้าเป็นหลักนะครับฉะนั้นเราเองก็จะผลักดันและนำนวัตกรรมใหม่ๆที่เหมาะสมกับกลุ่มของลูกค้าความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเพื่อตอบสนองโจทย์ของลูกค้านะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของนวัตกรรมจากญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่ครับเรียกได้ว่ารางวัลนี้นะครับในกลุ่มรางวัลนี้นะครับก็แสดงถึงมาตรฐานของเรานะครับในการบริหารงานมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นการการันตีหรือก็ยืนยันได้ว่าคุณภาพมาตรฐานของโรงงานเนี่ยมีการพัฒนาอยู่เสมอนะครับจนเป็นที่ยอมรับระดับประเทศนะครับก็ทุกบริษัทนะครับมีโอกาสอยู่เสมอนะครับก็มุ่งมั่นพัฒนาในสิ่งที่เราจะก้าวเดินนะครับฉะนั้นอย่าย่อท้อในเป้าหมายที่เราจะไป มุ่งมั่นต่อไปนะครับ คำนึงถึงมาตรฐานคำนึงถึงลูกค้าคำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็ริมรองความสำเร็จของ Target หรือเป้าหมายที่เราจะมุ่งไปครับ ช่องทางทาง Line Facebook ก็มีหมดเลยนะครับ สามารถ กดค้นหาได้เลยก็คือบริษัท kenyaku ประเทศไทยนะครับ kenyaku.co.th ครับสามารถเข้าไปปรึกษาหาคำแนะนำหรือว่าอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับการผลิตอาหารเสริมหรือผลิตยา ก็เราสามารถจะตอบโจทย์ท่านได้เสมอเลยครับ ตลอดเวลานะครับ